See, it's very defined, girl, you're one of a kind, but you must share my mind. You want to
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรแห่งนวัตกรรม design และไลฟ์สไตล์ที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยที่สุดในเอเชียนะคะ กับงาน CDC Wednesday Talk ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะจัดในหัวข้อการเลือกกระเบื้องปูพื้นและกระเบื้องปูผนัง ซึ่งทางโครงการ Crystal Design Center เล็งเห็นแล้วว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งผู้รับฟังจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้และเทคนิคการเลือกวัสดุในการตกแต่งนะคะ และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจกลับไปทำงานในวันนี้ และในลำดับถัดไปดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาหัวข้อ การเลือกกระเบื้องปูพื้นและการเลือกปูผนังขอโทษค่ะ และการเลือกกระเบื้องปูผนัง ซึ่งท่านจะได้พบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งท่านเป็น Project Manager จากบริษัทแกรนด์สโตนขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิไลลักษณ์หอมรองบนค่ะ ค่ะ และในวันนี้ดิฉันขอมอบหน้าที่ผู้ดำเนินรายการให้กับคุณวิไลลักษณ์หอมรองบนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก็แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ คือ เรียกกันง่ายๆ วันนี้สบายๆ relax ไม่ต้องเป็นทางการมากนะคะ คือ ชื่อวิไลลักษณ์หอมรองบนนะคะ อยู่ที่บริษัทแกรนด์สโตน ที่บริษัทเราจะจำหน่ายเป็นกระเบื้องนำเข้าจากประเทศอิตาลี แล้วก็มีจีนบ้างนะคะ นอกจากกระเบื้องแล้วเราก็จะมีหินอีกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราอาจจะได้ walk in เข้าไปดูที่ร้านกัน วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าวิธีการเวลาเราจะเลือกผลิตภัณฑ์เข้าไปที่บ้านเนี่ย ส่วนหนึ่งตอนนี้นะคะ ในเรื่องของกระเบื้อง มีความสำคัญมาก กระเบื้องเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ คือ1ประเภทที่ปูพื้น แล้วก็ปูผนั แยกเป็นสองประเภทนะคะปูพื้นและปูผนังกระเบื้องที่ปูพื้นเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆว่าบ้านเราเราจะเรียกกันว่าแกรนิโต ใช่ไหมคะ เราเรียกกันแกรนิโตความหมายของแกรนิโตคืออะไรรู้ไหมคะ ไม่ทราบเลย แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพิ่งทราบเหมือนกันนะคะว่าแกรนิโตคือเป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วเป็นบริษัทที่นำเข้ามาชื่อบริษัทแกรนิโต เป็นบริษัทที่นำกระเบื้องไซส์ 60 60 เข้ามาเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยชื่อบริษัทแกรนิโตเพราะฉะนั้นแต่ก่อนคนไทยจะใช้กระเบื้องคันคือกระเบื้องไซส์ประมาณ ที่30 คูณ 30 ที่เราเห็นเป็นแผ่นบางๆน้ำหนักไม่ได้หนักมาก นะคะเป็นบริษัทแรกที่นำเข้ามาก็คือไซส์ 60 60 เราก็เลยติดปากกันเรียกกันว่าแกรนิโตแกรนิโตแกรนิโตกันมาตลอด เดี๋ยวเรามาดูความหมายของกระเบื้องว่ามีอะไรบ้างนะคะ กระเบื้องปูพื้นเนี่ย วิธีการดู เราดูที่พื้น ตอนนี้ที่เราปูอยู่คือ porcelain กระเบื้อง porcelain ที่เขาเรียกกันนะคะคือ porcelain เป็นการผสมผสานระหว่างดิน กับผงแกรนิต เป็นผงสีขาวๆที่ทำลวดลายให้มันเกิดบนผิวหน้า ถ้าเราสังเกตแกรนิโตเราจะเห็นเป็นหน้าเงา หน้า matte หน้า rustic นะคะ จะต่างกันตรงนี้คือ 1 การใช้ผง glaze คือการ glaze ผิวหน้าให้กระเบื้อง มีลักษณะคล้ายหินตอนนี้โรงงานทุกโรงงานพยายามจะเลียนแบบ ให้เหมือนหิน มากที่สุดสังเกตไหมคะว่ากระเบื้องที่ขายตามร้านทั่วๆไปถ้าเรามองเผินๆแล้วจะเหมือนหินเลย อย่างลายเนี้ยที่เราปูกันอยู่ที่ Crystal Design Center เนี่ยนะคะก็จะเหมือนหินอ่อนถ้ามองเผินๆนะคะคุณสมบัติของแกรนิโตหรือ porcelain ที่ดีเนี่ย ก็คือ จะต้องเผาได้ความร้อนอยู่ที่ 1,000 ถึง 200 องศาฟาเรนไฮต์ นี่คือการเผาให้ด้วยความร้อนสูง นะคะ พอนึกภาพ ถ้าเราเผาด้วยความร้อน 1,500 ถึง 1,000 องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยเขาจะเรียกเป็น wall tile คือกระเบื้อง wall tile อันนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจ wall tile กันใหม่นะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาอธิบายในเรื่องของกระเบื้องสำหรับปูพื้นก่อนที่เราจะเลือกเข้าบ้านนะคะ กระเบื้องปูพื้นเนี่ย จะมีการทนกรด ทนกรดทนด่าง นะคะเวลาเราใช้ไปเนี่ยสังเกตได้ง่ายว่าเราอาจจะมีน้ำส้มสายชูหรือครีมหมักผมอะไรที่มันหล่นไปที่ผิวของตัวกระเบื้องมันสามารถทนตรงนี้ได้หมดเลยนะคะกระเบื้องที่มีคุณภาพ สังเกตง่ายๆตอนนี้ตามท้องตลาดทั่วๆไปที่เราเห็นกัน เราจะเห็นได้ว่ากระเบื้องแบบนี้ เราจะเห็นกันเยอะเลยใช่ไหมคะข้อแตกต่าง แนะนำเวลาไปเลือกซื้อกระเบื้อง ให้ดูที่ด้านข้างของตัวกระเบื้อง มันจะมี2 layer นะคะอันนี้คือ2 layer 2 layer คือ1สีเข้มที่เราเห็น เห็นไหมคะนี่คือผิวของเนื้อดิน ชั้นบนที่เราเห็นเป็นสีขาวนี่คือผง glaze คือการเอามา glaze ผิวหน้าเพื่อเลียนแบบหิน นะคะวิธีการเลือกซื้อ ถ้าตามท้องตลาดทั่วๆไปเราจะสังเกตได้ว่าเขาขายกันประมาณ100 ถึง 200 บาทต่อตารางเมตร ซึ่งเราไม่ทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น 1 วิธีการดูนะคะ 1 ให้ดูที่น้ำหนักกระเบื้อง ตารางเมตรละ100 ถึง 200 บาทน้ำหนักจะเบากว่ากระเบื้องที่ตารางเมตรหนึ่ง300 ถึง 500 บาท อันนี้ normal อยู่แล้ว นะคะความหนาก็ต่างกัน นะคะน้ำหนักก็ต่างกัน 2 คุณภาพของดิน backing ข้างหลังก่อนนะคะดินเหนียว ที่เขาใช้มาทำวัสดุ ดินเนื้อดินจะละเอียดมากกว่า เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าของถูกและดีไม่มีในโลกแน่นอนนะคะของถูกมันก็ต้องแลกด้วยอีกแบบหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อคือเนื้อดินความละเอียดของตัวเนื้อดินจะมากกว่า กระเบื้องแพงกระเบื้องราคา 300-400 เนื้อดินจะละเอียดกว่าถ้าดูใกล้ๆจะเห็นได้ว่ารูพุนจะน้อยกว่าลองดูนะคะ รูพุนของตัวเนื้อกระเบื้องน้อยกว่า 2 ผงเกรสเห็นไหมคะจะเห็นว่ามันเป็น2 layer แกรนิโต้ที่ตารางเมตรหนึ่ง100 ถึง 200 บาท ผงเกรสเขาจะใส่น้อย ใส่น้อยแล้วมีปัญหาอะไรไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลด cost นะคะด้วยราคาเราลด cost แต่วิธีการถ้าสมมุติว่าเราจะต้องเลือกกระเบื้องที่เข้ามาใช้ในบ้านของเราเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แต่ขอแนะนำคือการใช้ผง glaze เนี่ยยิ่ง glaze หนาเท่าไหร่ การใช้งานของเราก็ยิ่งดีเท่านั้นนะคะ ดียังไงสมมุติว่า1 ปี5 ปี 5 ปีไปแล้วเราใช้ของไปแล้วนะคะ เราจะต้องมีการใช้เครื่องขัดที่ผิวหน้ากระเบื้องเห็นไหมคะขัดที่ผิวหน้าของกระเบื้องพอเราขัดไปขัดไปขัดไปเรื่อยๆ10 ปี 20 ปียิ่งผงเกรสเราหนาเท่าไหร่ขัดไปมันก็ยังไม่เจอตัวเนื้อกระเบื้องแต่ไอ้กรณีเราเคยไปอาจจะเคยไปเดินแถวแถวห้างบางห้างที่เป็น shopping center ที่เป็นห้างมีคนเดินเยอะๆสังเกตไหมคะว่าทำไมกระเบื้องเขาไม่เงา เดินแล้วเราเห็นเป็นรอยเหมือนเครื่องปั่น แล้วแป๊บเดียวเลยเราเห็นเนื้อดินนั่นคือเขาใช้ผงเกรสนิดเดียว แต่ลวดลายเราดูเผินๆเราอาจจะคิดว่าโอเคมันใกล้กันมันเหมือนกันพี่ใช้แบบนี้ดีกว่า อันนี้แล้วแต่ลูกค้าแต่วันนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของงานกระเบื้องนะคะว่าเป็นยังไงอย่างที่สอง อีกเคสหนึ่งก็คือ นอกจาก two layer เขาเรียกกระเบื้อง two layer นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่า full body กระเบื้อง full body เราจะเห็นว่าบางคนเรียกอันนี้ porcelain ใช่ไหม full body หรือเปล่า full body เป็นยังไง full body เหมาะสำหรับ งานที่จะต้องรับน้ำหนักเยอะๆ อย่างเช่นรถขึ้นไปเหยียบบนเนื้อกระเบื้อง อันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ 100% นะคะ full body เวลาดูยังไงนะคะ ผิวหน้ากระเบื้องเป็นแบบนี้ ชั้นของกระเบื้อง เป็นหน้าเดียวกัน เป็นสีเดียวกันกับตัวผิวหน้ากระเบื้อง ตัวนี้ข้อดีคือยิ่งใช้ไปเท่าไหร่ ขัดลงไปยังไงก็เจอเขาอยู่ดี ยังเจอหน้าเดิมไม่มีหน้าอื่นแน่นอน แถมทนรอยขีดข่วน ทนรอยขีดข่วนและสามารถลบออกได้ อันนี้คือกระเบื้องคุณสมบัติของเป็น full body หน้า matte นะคะ แล้วจะมีอีกเคสหนึ่งก็คือ เป็นแบบ glaze ผิวหน้า porcelain ซึ่งเป็นการ glaze ผิวหน้าก่อนนะคะ porcelain glaze ผิวหน้าคืออะไร ผิวเนื้อกระเบื้องเห็นไหมคะ จะเป็นเนื้อละเอียดเลย แต่ glaze ผิวหน้า คือผิวหน้าทำลวดลาย คล้ายๆหินอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย นะคะทำคล้ายๆหินอันนี้คือการ glaze ผิวหน้านี่คือกระเบื้องที่ glaze ผิวหน้าทำผิวเหมือน travertine เหมือน onyx ซึ่งตอนนี้ออกมาขายกันเยอะเลยแม้กระทั่งตลาดในเมืองจีนหรือตลาดของอิตาลีนะคะ เพราะหนึ่งลดปัญหาในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็ควบคุมบางทีลูกค้าบางคนอย่างประสบการณ์ที่เคยออกไปขายงานโปรเจกต์นะคะงานโรงแรมก็ เขาก็จะบอกว่าอยากจะได้หินบางทีนะคะอยากได้หิน แต่พอเราเอาหินไปให้ปรากฏว่าหิน มีเส้นแร่ ลูกค้าบางคนบอกว่าไม่อยากได้เส้นแร่เพราะฉะนั้นข้อดีของกระเบื้องก็คือสามารถ control หรือควบคุมโทนสีของกระเบื้องได้โดย 100% สมมุติว่าลูกค้าไม่ต้องการเส้นแร่ กระเบื้องไม่มีเส้นแร่แต่กระเบื้องสามารถเลียนแบบ หินได้เกือบ 100% แล้วนะคะตอนนี้ ดูจากรูปของเรา อันนี้ในเรื่องของกระเบื้อง ปูพื้น มีใครสงสัยอะไรไหมคะ อะไรนะคะ อย่างไหนแพงที่สุดอันนี้คำถามที่ดีมากเลยอย่างไหนที่แพงที่สุดใช่ไหมคะกระเบื้องที่แพงที่สุดคือกระเบื้องที่เป็น full body เพราะหนึ่ง พี่ลองจับดูนะคะน้ำหนักต่างกัน ใช่ไหมคะ full body ก็มีหลายเกรดนะ มีหลายเกรดมีเกรด A เกรด B เกรด C ซึ่งเกรด B ก็รองลงมาคือ 1 คือเขาลดปริมาณในเรื่องของผงเกรสน้อยลงน้ำหนักก็จะน้อยลงสังเกตได้ อันนี้เป็น full body เหมือนกัน กระเบื้องที่แพงที่สุดคือ full body นะคะ ส่วน half body แล้วแต่ว่าเป็นรุ่นไหน แต่ที่ขายตามท้องตลาดทั่วๆไปถามว่าดีไหม ก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะคะดีหมด ดีแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกกระเบื้องเข้ามาใช้ ในบ้านของเราเนี่ยอยู่ในส่วนของตรงไหนของที่บ้านมากกว่า ว่าเราจะอยู่ outdoor หรือ indoor งาน outdoor เราอาจจะใช้กระเบื้องที่เป็นหน้าแบบ rustic rustic คือเป็นผิวขรุขระ ไม่ใช่ผิวลื่น ผิวลื่นจะเหมาะกับงานในบ้านซะส่วนใหญ่ จะดูทำให้บ้านเราดู grand นะคะดูใหญ่หน่อย ส่วน rustic ก็อาจจะเป็นริมสระน้ำหรือตรงทางเดิน corridor อย่างเงี้ยทั่วๆไปนะคะ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับตัววอล พื้นไหมคะกระเบื้องพื้นสามารถปูผนังได้ กระเบื้องพื้นสามารถปูผนังได้ค่ะ แต่ราคากระเบื้องพื้นจะแพงกว่าราคากระเบื้องผนัง นะคะ มีสงสัยอะไรอื่นไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระเบื้อง อันนี้จะเป็นกระเบื้องปูพื้นที่เราเลียนแบบออนิกซ์ จะเห็นว่าบ้านจะดูเงาขึ้น จะดูอลังการไซส์ที่บ้านเรานิยมกันก็คือไซส์60 x 60 40 80 ตอนนี้มีออกมาใหม่นะคะคือ60 เมตร 20ข้อดีก็คือรอยต่อน้อยลง ได้ผืนใหญ่ขึ้นบ้านดูใหญ่ขึ้นบ้านดู grand ขึ้นนะคะแต่ควรจะเลือกไซส์ให้เหมาะกับบ้านสมมุติว่าในกรณีที่บ้านตรง living room เราอาจจะแคบหน่อย ถ้าเราไปเลือกกระเบื้องที่เป็นไซส์ใหญ่หน่อยเนี่ย ไม่เหมาะแน่นอนนะคะแต่พื้นที่ถ้าเป็นโถงใหญ่ๆเลยเราใช้ไซส์ใหญ่หน่อย60 เมตร 20อันนี้ดูสวย นะคะเทรนด์ตอนนี้ดีไซเนอร์จะชอบแนวประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ต่อไปกระเบื้องของในส่วนของ wall tile ค่ะที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะคะกระเบื้อง wall tile เนี่ยจะมีน้ำหนักเบากว่ากระเบื้องปูพื้น เพราะว่ากระเบื้อง wall tile เนี่ยเผาด้วยความร้อนอยู่ที่500ถึง 1,000 องศาเซลเซียส คือเผาน้อยกว่าเพราะฉะนั้น wall tile จะมีรูพรุนมากกว่า porcelain หรือแกรนิโตที่เราเรียกกันนะคะ wall tile จะมีรูพรุนน้อยกว่าแน่นอนมีรูพรุนมากกว่าเพราะฉะนั้นการ absorption น้ำค่อนข้างสูงจะไม่เหมาะ กับงานพื้น จะเหมาะกับงานปูผนังเท่านั้นสังเกตนะคะว่า wall tile เนี่ย ด้านหลังของเขา จะเป็นระแนง เยอะเยอะกว่ากระเบื้องปูพื้น เพราะว่าถ้ากระเบื้องปูพื้นเนี่ยจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาคือยึดติดได้ปกติแต่ถ้าเป็น wall tile เราจะเห็นเป็นซี่ พอดีวิทยากร เดี๋ยวตัวอย่างเอามาให้ดูคือจะเห็นได้ว่าเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะรูพุนเขาก็จะเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเขาจะเหมาะกับงานผนังมากกว่าหนึ่ง จะใช้ wall tile ได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งลดปัญหาในเรื่องของน้ำหนักเบา ปูง่าย บ้านบางบ้านต้องการลดน้ำหนักลงเพราะว่าหนึ่งต่อเติมบ้านใช่ไหมคะต่อเติมบ้านอยากใช้น้ำหนักเบาหน่อยก็ได้ตัวนี้ใช้ wall tile เข้าไปได้ซึ่ง wall tile ตอนนี้ ก็เลียนแบบคล้ายๆหินเหมือนกัน นะคะแต่ wall tile ส่วนมาก จะเป็นกระเบื้องที่เป็นการ glaze ผิวหน้าซะส่วนใหญ่ นะคะจะเป็นการ glaze ผิวหน้าซะส่วนใหญ่ แล้วปัญหาอย่างเช่นอันนี้นะคะอันนี้คือกระเบื้อง wall tile เหมือนกัน ส่วนพื้นเป็น porcelain ผนังคือ wall tile เห็นไหมคะว่ามันสามารถเอามา mix รวมกันได้ นะคะ บางบ้านบางลูกค้าบางท่านนะคะ ไม่เข้าใจคำว่า wall tile คืออะไร บางทีเอา wall tile ไปปูในส่วนของ shower แล้วเกิดปัญหาแตกบาดเท้า นะคะเพราะฉะนั้น wall tile ไม่เหมาะบอกไว้ได้เลยนะคะ wall tile จะไม่เหมาะกับงานพื้นนะคะเหมาะกับงานผนัง เดี๋ยวตัวอย่าง wall tile เดี๋ยวเรา ให้ดูด้านหลังนะคะด้านหลังมีโชว์อยู่อะค่ะว่า wall tile กับตัวพื้นมันต่างกันยังไงอะนะคะจะมีโชว์อยู่ด้านหลัง ค่ะ wall tile มีใครสงสัยอะไรไหมคะ wall tile อะไรนะคะ Wall tile จะเป็น full ขึ้นมาเลยอะค่ะ ค่ะ wall tile จะเป็นชิ้นเต็มเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นการ glaze ผิวหน้าเพื่อให้เงา หน้าสังเกตได้ว่าผนังของเขาเนี่ยจะเงาเป็นวิ่ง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 เลย ประมาณตารางเมตรหนึ่งอยู่ประมาณ300 ถึง 400 บาท ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ 30-60 บ้านเราที่ปูกันนะคะหรือ10 เซนคูณ20 เซน10 เซนคูณ30 เซน แล้วแต่ นะคะกระเบื้อง wall tile ราคาก็เลยจะถูกกว่ากระเบื้องพื้น อันนี้คือกระเบื้อง wall tile ค่ะแต่เป็นลายหินนะคะ คือจะบอกว่าบางยี่ห้อหรือว่าบางเกรดเนี่ยค่ะเขาก็จะเลือกมา ราคาอาจจะไม่เท่ากันแต่ละตัวนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องของกระเบื้องพอร์สเลนหรือกระเบื้องแกรนิโตแล้วก็กระเบื้องเซรามิกเราจะแยกกันไม่ออกระหว่างแกรนิโตเซรามิก ที่เมื่อกี้ที่แต่เกริ่นไปตั้งแต่แรกอะค่ะว่าตอนแรกๆเลยบ้านเราใช้คือกระเบื้องเป็นไซส์30 x 30ที่มีขายที่สระบุรีอาจจะ กะหลัดหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะคะอันนั้นอะเขาเรียกว่าเซรามิก เขาเรียกว่ากระเบื้องเซรามิกไซส์ก็คือ20 20 x 20 30 x 30เป็นกระเบื้องหนาอยู่ประมาณ 1.2 มิล นะคะแล้วก็ปลายงุ้ม ปลายเขาจะงุ้มลง สังเกตไหมคะปลายเขาจะงุ้มลงกระเบื้องสมัยก่อนบ้านเราตารางเมตรหนึ่งอยู่ประมาณ100 กว่าบาทนี่คือกระเบื้องเซรามิก นะคะที่สระบุรีจะมีเยอะเลยโรงงานพวกนี้นะคะแล้วก็ มีบริษัทแกรนิโต้นั่นแหละค่ะเริ่มนำพอร์สเลนตัวนี้เข้ามาขายในบ้านเราแล้วก็ตอนนี้บ้านเราก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดเซรามิกก็เริ่มขยับถอยหลังไป นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของกระเบื้อง ตอนนี้ขอถามนิดนึงว่าตอนนี้ใครดูกระเบื้องที่จะเลือกเข้าบ้านบ้างคะ มีเลือกเข้าบ้านใช่ไหมคะดูกระเบื้องเป็นแบบไหนไว้บ้างเอ่ย ยังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมคะจะดูใช่ไหมคะได้เลยยินดีมากคือ อย่างกระเบื้องบางตัวเนี่ย ข้อสำคัญคือหนึ่ง ฉากของกระเบื้องอะนะคะไซส์มา60 60แต่พอปูมาแล้วทำไมไม่ได้ฉาก ปัญหาที่เราเคยได้ยินกับ ผู้รับเหมาจะบอกว่ากระเบื้องตัวเนี้ยโก่งไหม หรือไม่โก่งโก่งหรือไม่โก่ง วิธีการดูกระเบื้องโก่งหรือไม่โก่ง เรา มองไปนะคะถ้ากระเบื้องโก่งเวลาจอยที่ต่อกัน6 6มันจะ ล้ำกันอยู่ประมาณมิลถึง2มิลอันนี้คือกระเบื้องโก่ง นะคะคือการ absorption น้ำสูงใช้ไปนานๆ พื้นมันอาจจะกระเด้งขึ้นมาได้ นี่คือคุณสมบัติของพอร์สเลน นะคะ ข้อที่2ในเรื่องของงานติดตั้งเนี่ย ช่างก็มีส่วนในการติดตั้งเหมือนกันนะคะว่าจะใช้ ปูนผสมกับน้ำยาอะไร ใช้ปูนทรายหรือว่าปูนกาวผสมกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีผลต่อกระเบื้องทั้งสิ้น นะคะ อันนี้เรามาดูในเรื่องของการดูดซึม น้ำ เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเรื่องการ absorption น้ำนะคะกระเบื้องที่มีรูพรุนเยอะการ absorption น้ำก็เยอะ นะคะ ต่อไปคุณสมบัติสำคัญของแกรนิโต้เลยนะคะที่เราจะเลือกเข้าบ้านคือ 1 ความแข็งแรงของกระเบื้อง เพราะว่า 1 สามารถปูกับพื้นที่จอดรถได้พื้นทางเดินพื้นทางเข้าบ้านซึ่งจะต้องรับแรงกด ตัวนี้ค่อนข้าง